สวัสดีจ้าพบกับรายการ
สวัสดีจ้าพบกับรายการ
รังรัก
รังรัก ครับผมเก่ง SB
เราโอ๊ตไบโอ
ครับอยู่กับพวกเราอีกครั้งกับการรีวิวต้นไม้ เราได้รีวิวต้นมอนสเตอร่ากันไปแล้ว เดี๋ยวมาครั้งนี้เราจะรีวิวต้น
ยางอินเดียจ้า
และนี่ก็คือยางอินเดีย
และนี่ก็คือยางอินเดียด่าง
เราก็มีกันทั้งสองแบบสำหรับยางอินเดียอ่ะมาที่แบบแรกก่อน
อ่ะบอกราคาก่อนต้นนี้ซื้อมาจากไบเทคบางนา
งานบ้านและสวน
ราคา
ราคา150 บาทนะต้นนี้
แล้วก็
ตะกร้ามัน
ตะกร้าหวายเหรอเอ้ย
ตะกร้าหวายแหละ
ตะกร้าหวายโอ๊ตไปร้านเสื้อผ้ามาแล้วก็ขอเขาซื้อประมาณ200กว่าบาท
มันไม่ใช่หวายมันคืออะไรผักตบ
ผักตบชวา
มันคือผักตบ
เอ อ
สวยนะอันเนี้ยมีคนถามมาเยอะมาก
ใช่
มีคนถามมาเยอะมากว่าตะกร้าที่ใส่ยางอินเดียซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่คะ
เราไปขอซื้อร้านเสื้อผ้ามาจ้ะ
ก็200 กว่าบาท
200กว่าบาทส่วนต้นนี้ต้นยางอินเดียด่างซื้อมา600 บาท
ที่
ที่จตุจักร ประตู3เลี้ยวขวามันจะอยู่ร้านประมาณร้านที่3อ่ะ
ที่3ที่4ประมาณนั้นนะ
ฝั่งนี้เลยขวามือ
ใช่จะอยู่ขวามือเป็นคุณลุงที่ขาย
มันจะมีหลายร้าน เขาจะขายต้นไม้ฟอกอากาศหมดเลย
มีไซใบสักด้วยอะไรด้วย
ส่วนอีเคสเนี่ยโอซื้อมาจาก Shopee
โชปี้เท่าไหร่
ช่างมันเถอะ ราคาประมาณ59 บาทได้ประมาณ59 บาท
ไม่แพงเลย
ไม่แพงถูกมาก
อันนี้เป็นอะไรเป็นกระจูด เป็นกระจูด
เรื่องไม่ถูกอ่ะมาพูดถึงต้นแรกก่อน
มาพูดถึงต้นแรกก่อนต้นนี้ ที่ซื้อเพราะว่าเราอยากได้มานานมากอันนี้เป็นเหมือนประมาณต้นที่2ต้นที่3มั้งที่เอามาเลี้ยงในห้อง
เราอยากได้เหมือนตอนนั้นอ่ะเรายังไม่รู้ว่ามันมีตลาดนัดจตุจักร
ยังไม่เคยไป
ที่เป็นตลาดต้นไม้เราไม่รู้เรื่องเลยแล้วตอนนั้นเราคือชอบต้นไม้แหละแต่เรายังไม่ได้แบบเลี้ยงต้นไม้แบบจริงจังแบบเหมือนตอนเนี้ย
ใช่ยังไม่ แหละแต่ว่า เลี้ยง ไม่ได้เป็นป่าขนาดเนี้ย
มีแค่ต้นสองต้น
เมื่อก่อนมีแค่เนี้ยอีลิ้นมังกร ก็เลยไปงานบ้านและสวน
แล้วสวนมา
แล้วก็เลยเจอก็เลยแบบ
เจอมาต้นมันเล็กน่ารัก
ก็เลยซื้อเลยจ้ะ150 บาทอันเนี้ยเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นางนางก็เลยมีไซส์แค่นี้ ไม่ค่อยได้เจริญเติบโตเท่าไหร่เราเดี๋ยวว่าจะหากระถางมาเปลี่ยนให้นางนั่นแหละรอไปอีเกียก่อนจะซื้อกระถางอีเกีย
สวย
ส่วนการดูแลต้นเนี้ยจริงๆอ่ะเราไปอ่านจากตำราไปหาข้อมูลมา
เยอะมาก
ต้นเนี้ย <laughs> เขาให้
เขาบอกว่าชอบแดดมากใช่ปะ
เลี้ยงที่แบบแดดจัดๆแต่พออ่านไปอ่านมาก็มีคนที่แบบเลี้ยงเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะวางไว้แดดจัด แล้วใบมันไหม้ แล้วเราก็เลยลองเอามาเลี้ยงดูไปวางที่แบบแดดจัด แล้วเหมือนครับพอวางแล้วใบไม่ได้ไหม้นะแต่ว่าน้องมันดูอ่อนแอ
มันเฉาๆมันเหี่ยวอ่ะใบมันแบบ
ดูเฉาอ่ะ ปกติใบมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ปะแต่พอแบบไปวางตรงแดดแล้วแบบมันดูเศร้าอ่ะก็เลยแบบ
มันเหี่ยวลง มันแบบ มันไม่แข็งแรงอ่ะใบมันอ่อนๆอ่ะ
ก็เลยยกนางกลับเข้ามาในห้องเลยจ้ะแล้วก็รดน้ำอะไรให้นาง
สรุปเราเลี้ยงตามประสบการณ์
ใช่ก็
เราเลี้ยงตามตำราไม่รอด
ใช่เราก็เลยเอามาไว้ในห้องต้นนี้ก็คือวางปกติจะวางอยู่ตรงหัวนอนเพราะนางฟอกอากาศได้
ใช่ อ่ะแล้วรดน้ำยังไงต้นเนี้ย
รดน้ำวันนี้ก็ 3-4 วันครั้งเหมือนกันก็รดปกติเลยใครเลี้ยงข้างนอกแล้วใบมันไม่ได้เหี่ยวไม่ได้เฉาอะ
อืม
ก็รดน้ำวันละครั้งได้เลยแต่เนี้ยของเรารดประมาณ 3-4 วันครั้งแต่จริงๆช่วงหน้าร้อนก็อยากให้รดแบบวันเว้นวันไปเลยช่วงนี้ก็รดแบบวันเว้นวันอยู่เพราะว่าแดดมันแรงอากาศมัน
อืม แดดเมืองไทยอ่ะ
อบอ้าวอ่ะแล้วคือแบบเห็นดู
อืม มันระเหยเร็วไงน้ำในตัวเนี้ย
อุ้ย เผื่อพูดภาษาใต้ไป
พูดว่าอะไร
เห็นดู
เห็นดูไปว่า
สงสาร
โอ้เห็นดู
สงสารน้องก็เลยแบบ ลดให้วันเว้นวันส่วนต้นเนี้ยราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยช่วงเนี้ยล่าสุดไปซื้อมากับพี่กิม
ล่าสุดไปดูถ้าใคร
ได้ดูคลิป
ได้ดูคลิปนะมันเป็นคลิป
ที่ ไปเที่ยวตลาด
ไป ตลาดนัดจตุจักรครั้งแรก
พาเพื่อนไป
พาเพื่อนไปดูต้นยางอินเดียนี่แหละพาไปดูทุกร้านเลย
ใช่มันก็มีหลายราคามีตั้งแต่500 500คือถูกสุดปะ
มันมี
มีหลายไซส์อ่ะ
500 800มีเป็นพันอะไรเงี้ย
600
อะไรอย่างนั้นอ่ะเราก็ถามราคาที่เราซื้อได้อะนะ
ใช่
แต่พอดีว่าต้นเนี้ยเราซื้อต้นเล็กไงมันก็เลยถูกหน่อย
ใช่
แต่มันไม่มีขายนะจตุจักรเอ้ยมันมีนี่แต่มันเป็นพันแบบ
มันไม่สวยอ่ะเป็น
มันเป็นพันใหญ่ๆอ่ะแต่มันต้นเล็กแล้วมันใบใหญ่ๆมันแปลกๆไม่รู้เหมือนกัน
เขียว มันเหมือนเขาเพิ่งปักชำมา
อืม
สำหรับคนที่อยากได้ต้นนี้ก็ลองไปหาดูที่ตลาดจตุจักร
ที่เราบอกไปต้นคลิปว่าอยู่ทางไหนนะ
อ่ะมาพูดถึง
มาพูดถึง
ต้นนี้ต้นน้องหน้าเศร้า
ความโศกเศร้า คือโอล่ะไปเดินตลาดนัดจตุจักรคนเดียวแล้วเดี๋ยวก็ เซอร์ไพรส์เก่งโดยการซื้อต้นนี้มา
ไม่ปรึกษาไม่อะไรหรอก
นี่ แล้วก็ใส่เคสอย่างนี้สวยงามมากเลี้ยงไปเลี้ยงมาอุ๊ย ใบแห้ง
ใบมันเป็นสีน้ำตาลแล้ววิวก็ยังไม่เห็นก่อนนะเก่งก็เลยมาทักว่าเธอทำไมใบมันเป็นอะไรมันเป็นสีน้ำตาลมันดูเหี่ยวเหี่ยว
ไม่เห็น หน้าซีเลยจ้า 600 บาท
ก็ คือแบบวันนั้นก็คือนอยไปเลย
หน่อย
เศร้าไปเลย
เศร้าซึมคือเหตุที่มันแบบเป็นใบแห้งเงี้ยเพราะว่าเราใส่เคสอันนี้แล้วทีเนี้ย
ใช่
ไอ้ตรงเนี้ยมันแบบมันปิดไว้ใช่ไหม
มันเก็บความชื้นอะความชื้นมันก็วนอะ
แล้วทีเนี้ยมันก็ระเหยออกไปไม่ได้อ่ะมันก็กลายเป็นแบบทำให้ใบมันไหม้อ่ะเศร้า
เหมือนนางชื้นเกินไป
แล้วทีนี้เราแก้ไขโดยวิธีอะไรแล้วก็เอาออก
เอา อีเคสอันเนี้ยออกแต่ที่ใส่มาให้ดูก็เพราะว่าเราจะให้เห็นเลยว่าที่ใบมันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะ
อืม
อีอันเนี้ย
อย่าทำตามนะ
อย่าไปใส่มัน
มันก็ดูสวยชิคอะไรก็สวยมากเลยอะ
ถ้าแบบถ้าอยากเอาถ่ายรูปไปให้มันจกตาก็คือใส่ได้
เออ ใส่ถ่าย
ใส่ถ่ายแล้วก็ถ่ายเสร็จถอด
ไปใส่กับต้นอื่นที่มันต้องการความชื้นอ่ะ
ใช่เหมือนอีต้นเนี้ยตอนเนี้ยอีตะกร้าเนี้ยเราใส่ให้ต้น
เออ ต้นลิ้นมังกรแล้วมันก็ชอบชื้นๆเนาะแล้วมันก็แข็งแรงมาก
ลิ้นมังกรอยู่ ใช่แล้วนาง แตกยอดใหม่มา2ยอดแล้วอ่ะ
ตแตกเร็วมากเลยอะตั้งแต่แบบโดนความชื้นอะอ่ะช่างมันเอาต้นนี้ก่อน
อ่ะ
อ่ะเก่งมีวิธีรดน้ำยังไง
ต้นนี้หลังจากที่แบบที่รู้แล้วว่านางชื้น
อืม
เราก็เห็นปัญหาแล้วว่าการที่มันเป็นพันธุ์ด่างอ่ะเป็นยีนด้อยที่มันไม่ใช่พันธุ์ที่แข็งแรงจากอันนี้จะเป็นพวกยีนเด่นและยีนด้อยก็คือพวกไม้ด่างๆทั้งหลายอ่ะ
อืม
มันก็จะดูแลยากกว่าอีพวกอย่างนี้ เราก็เลยดูแลนางอย่างประคบประหงมเลยรอบนี้ก็เลยแบบใส่ปุ๋ยให้นางหน่อยแล้วก็รดน้ำให้นาง
อืม
รดน้ำเนี่ยก็รดวันละครั้งวันละแบบ2วันครั้งก็ได้อันนี้แบบวันเว้นวันก็ได้จริงๆนางเป็นคนชอบน้ำอยู่ แต่ว่าไม่ได้ชอบความชื้นที่มันเยอะขนาดนั้น
อืมขอถามเรื่องปุ๋ยหน่อยไอตัวพวกเนี้ยเก่งใช้ปุ๋ยอะไร
เป็นออสโมโคสเม็ดสีเหลืองๆเป็นแบบสูตรละลายช้า
อืมซึ่งมันดีมากเราใส่ต้นเนี้ยแล้วใบมันก็เต่งตึงมาก
เต่งแบบเด้งแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
เออจากที่เหี่ยวแล้วแบบผ่านไป2-3 วันเนาะตึงดีมากจ้า
ตอนนี้ก็ดูแลยากถ้าถามว่า2พันเนี้ยคือพันเนี้ยดูแลยากมาก
ยากมากมากอ่ะ
ก็เปรียบเสมือนเด็กที่เป็นแบบออทิสติกเป็นเด็กพิเศษ
แล้ว เออแล้วราคา
ทำพันด่าง
ก็สูงก็เศร้าอ่ะ600อ่ะ
ดูดิเป็นอย่างนั้นแล้วดูคือตอนนี้กลัวมากกลัวนางจะตายเพราะดูยอดนาง
ใช่ยอดนางก็จะไม่เหลือแล้วเด้อ
กลัวมากแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
นางป่วย ฉันจะฝังเธอไว้ใน ที่ที่ดีนะ ไปสู่ขิต
เออ
ในวันที่ดือ
สำหรับคนที่อยากซื้อพันด่างก็คิดดีๆหน่อย
คิดดีๆเออสำหรับน้องๆดีกว่าสำหรับน้องๆอ่ะถ้าอยากเลี้ยงอ่ะน้องคิดดีๆมัน600
คิดดูดีๆหน่อย ใช่ มัน
600ไม่เท่าไหร่ หิ้วกลับห้องเนี่ย
ลำบาก
ลำบากลำบนมากมันต้นใหญ่ไง สำหรับใครที่
อยากปลูกยางอินเดียหรืออยากหายางอินเดียมาซื้อก็หวังว่าพอดูคลิปนี้ไปก็ <laughs> คิดดูดีๆหน่อย
เออ
นางไม่ได้เป็นต้นที่แบบเลี้ยงง่ายขนาดนั้น
แต่ก็เลี้ยงได้ถ้าใส่ใจจริงๆอ่ะ
แต่ก็เลี้ยงได้ใช่ ก็เลยแบบ อยากให้ศึกษาข้อมูลสักนิดนึง
ไม่สักนิดอยากให้ศึกษาข้อมูลเยอะๆอืม
นั่นแหละคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวต้นยางอินเดีย ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา เดี๋ยวคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับเราอ่านคอมเมนต์ของทุกคน
หมดเลย
ใช่เราตอนนี้ก็แบบว่างๆกลับมาจากทำงานเราก็เปิดดู YouTube แล้วก็มานั่งตอบคอมเมนต์ของทุกคน อยากให้เรารีวิวต้นอะไรเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์มาเลย
อยากให้เราทำอะไรก็พูดมา
ใช่
เราฟังหมด
ใช่ สำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลาไปก่อน